ตอนนี้ก็จะมาลองปั้นดูนะคะ ตอนนี้ก็จะมาลองปั้นดูนะคะ ว่าเราจับได้ยังไงนะคะ ดูสิคะ เอาปั้นเฉพาะกะประมาณช้อนชาหรือครึ่งช้อนชาพอสำหรับหนึ่งครั้ง ถ้าเรากินสองครั้งเราก็ทำ วันหนึ่งอะ ได้สัก กำลังช้อนชานะกำลังดีนะคะ ก็ มีโทษแล้วก็มีประโยชน์เช่นกันกินมากเกินก็ไม่ดีนะคะ ก็ จะจับปั้นๆไว้อย่างนี้ กองกองไว้พอแห้งแล้วเราก็จะเก็บนะคะ พอแห้งแล้วเราก็จะเก็บนะคะ ถ้ายิ่งอยากจะอร่อยมากขึ้นก็ใส่ถั่วลงไปอีก แต่เราจะไม่ทำถั่วตัดใส่งาทำงานะคะทำงา เราจะกินงาโดยมากนะคะ โอ้อันนี้ก็กินได้ต้องนานนะเนี่ย ตอนแรกจะทำเป็นผงไว้สำหรับใส่อาหาร อันนี้จะหลอกให้สามีกินด้วย เพราะสามีก็ กระดูกเริ่มไม่ดีแล้ว เป็นเมียที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ หลอกให้สามีกิน คือสามีกินอะไรก็ยากมาก ไม่ค่อยจะเชื่อเราอะว่าอันนั้นไม่มีประโยชน์ อันนี้ประโยชน์ เราก็เป็นห่วงเขา เดี๋ยวยายปั้นนะคะ ยายขอวางวิดีโอไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะยาวนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยายกำลังบดงานะคะ งา เอาไปอบ เพื่อ ตอนแรกว่าจะเอามาทำเป็นงาป่น ไว้กินกับกับข้าวหรืออะไรเงี้ย เพื่อให้กระดูก เราแข็งแรงนะคะ กินงานี่ได้ประโยชน์นะคะ ได้ประโยชน์ มีประโยชน์มากๆ แต่ทีนี้มีความคิดใหม่นะคะ เรามีน้ำผึ้ง เราน้ำผึ้งเยอะมาก น้ำผึ้ง คือมีหลายชนิดเลยน้ำผึ้ง มีหลายชนิด นะคะ น้ำผึ้ง อันนี้คือน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ น้ำผึ้งค่ะ เก็บไว้นานแล้ว เลยว่ามาทำลูกอมไว้อมเล่นดีกว่า ได้สุขภาพด้วยแล้วก็น้ำผึ้งก็ ดีมีประโยชน์นะคะ จะลองทำดูนะคะ ทำลูกอมงา นะคะ ก็จะบดให้เขาละเอียดละเอียดหน่อยหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องเคี้ยวมาก การกินงาเนี่ยจะให้มีประโยชน์ต้องละเอียดนะคะ ต้องเคี้ยวก็ให้ละเอียดด้วยนะคะ แต่สำหรับยายไม่มีฟันแล้ว ฟันไม่ค่อยฟันเคี้ยวอะ ฟันมันยังมีอยู่แต่ฟันเคี้ยวมันไม่มี เราก็เลยมาบดแล้วจะทำลูกอมนะคะ อันนี้คืองาที่ที่ที่บดแล้วนะคะ ก็จะบดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาทำลูกอม ไว้อมนะคะ ต้องตำทีละน้อยตำเยอะเขาจะไม่ละเอียดนะคะ อันนี้พอได้งาแล้วเนี่ย งาป่นแล้วนะคะ งาเนี่ยป่นแล้วยายก็จะเอาไปอบนะคะ แต่ก่อนที่ยายจะเอาไปอบยายจะมาคลุกเคล้ากับแป้งข้าวเจ้าและแป้งข้าวเหนียวก่อนนะคะ เอ้ย แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวโพดค่ะ อันนี้คือแป้งข้าวเหนียวนะคะ ส่วนอันนี้คือแป้งข้าวโพดค่ะ นะคะ เดี๋ยวยายเปิดขวดก่อนนะคะ อันนี้คือแป้งข้าวเหนียวค่ะ แป้งข้าวเหนียว ยายจะใส่ไป อ่า สามช้อนโต๊ะนะคะ แต่สามช้อนโต๊ะนี่พูนๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพด นี่ค่ะ แป้งข้าวโพด สามเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วยายก็จะปิดก่อน เดี๋ยวเขาความชื้น แล้วยายก็จะมาคลุกเคล้างากับแป้งเนี่ยให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าไปจนกว่าเขาจะเข้ากัน แล้วเดี๋ยวยายจะเอาไปอบนะคะ อบเพื่อให้เขาหอมและให้แป้ง ทุกอย่าง หอมด้วยสุกด้วยนะคะ งานี้ที่จริงยายอบไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ แต่มาอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เขามีน้ำมันออกมาหน่อยๆเพื่อความหอมเพราะเราตำแล้วไง ตอนเราเราอบ ที่ยังไม่ได้ตำเขาก็จะสุกธรรมดา นะคะ ก็คลุกเคล้าให้เขาก็ทั่วๆกันนะคะ เสร็จแล้วก็กระจาย กระจายให้เขา เพื่อเอาไปอบนะคะ เตาอบแบบเตาผิงนะคะ ไฟไฟระบบไฟของเตาผิงเนี่ยจะเป็นระบบอุ่นนะคะ ไม่ร้อนจัดคือ จะไม่นานมากเราจะอบให้เขาหอมจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ไฟในเตาก็จะแบบนี้ค่ะ แบบนี้ นะคะ ยายจะอบประมาณ สองสาม นาทีนะคะพอค่ะ อันนี้ก็คือนมวัวนะคะ ยายจะเอามาต้ม ให้เขาเดือดนะคะ แต่ก็ต้มไฟอ่อนเช่นกันค่ะ แค่เขาเดือดเขาสุกพอนะคะ นมวัว สดก็ได้นมวัวกล่องก็ได้นะคะใช้ได้เช่นกันค่ะ ปริมาณใช้กะเอานะคะ ยายไม่มีสูตรตรงๆนะคะ ก็จะรอเขาเดือดใช้ไฟอ่อนนะคะ
เวลาอบ ก็ คนๆเขาบ้างนะคะ ก็คือให้หอมนะคะ ให้หอมให้เหมือนเราคั่วแป้งคั่ว งานี่แหละค่ะ ถ้าไฟอ่อนเกินก็ห้านาทีก็ได้นะคะ ถ้าไฟแรงแล้วแต่อุณหภูมิไฟพยายามให้เป็นไฟอ่อนที่สุด แต่ถ้า ไม่ได้ใช้เตาอบแบบนี้นะคะ ให้เอาไปคั่วค่ะ ใส่ถาดแบบนี้แล้วใส่ไฟอ่อนๆแล้วคั่วเลยค่ะ เคลียร์ๆเรื่อยๆไฟอ่อนๆไฟอุ่นๆนะคะ อันนี้เริ่มหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวยายจะเอามานวดค่ะ
ตอนนี้ก็จะเริ่มทำการนวดนะคะ ก็ จะใส่นมก่อนค่ะ ใส่นมค่อยๆใส่ลงไปนะคะนี่นม ร้อนค่ะร้อน <laughs> ร้อนนะคะ ร้อนมาก เวลาร้อนๆเนี่ยอย่าใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ เพราะน้ำผึ้งเขาไม่ชอบความร้อนค่ะ คุณภาพจะหมดนะคะ เราจะต้องใส่ลงไปเรื่อยๆค่ะ นะใช้เวลาอุ่นๆ แล้วค่อยใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ น้ำผึ้งจะไม่ชอบความร้อนค่ะ ใช้ช้อนนวดก่อน ตอนนี้คิดว่าใช้มือนวดได้แหละ งาเนี่ยมีประโยชน์มาก โอ้โห ยังร้อนอยู่เลย คืองาเราไปอบไง เราไปอบ แป้งเราไปอบมันก็เลย ร้อนนะคะ ค่อยนวดไป <laughs> คือพยายามทำให้เขาเหนียวที่สุดอะ เพราะเราจะใช้งาประมาณมาก แล้วก็ส่วนผสมอย่างอื่น แค่เป็นส่วนประกอบเอง แล้วก็ใช้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งก็ประมาณมาก น้ำนมก็ประมาณพอสมควรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นลูกกลอนเอาไว้กินเล่นนะคะ เพราะเขามีประโยชน์นะคะงาเนี่ย แต่เราต้องรู้จักวิธีทำกิน อย่างถ้าเกิดเป็นเม็ดอยู่เนี่ย เราต้องเคี่ยวให้เขาละเอียดนะคะ เขาถึงจะได้ประโยชน์ ว่าเสียดาย เทให้หมดเลย เอาหมดแล้ว ยายก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มใส่น้ำผึ้งเลยนะคะ น้ำผึ้งเก็บไว้นานแล้ว ที่นี่เขาจะเป็นน้ำผึ้งฟาร์มโดยมากนะคะ ไม่ใช่น้ำผึ้งป่า เป็นน้ำผึ้งแท้นี่แหละค่ะ แต่ก็คือเป็นฟาร์ม ตั้งโชว์ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เครื่องตั้ง เราก็จะนวดแล้วนะคะ นวดให้เขาเข้ากัน เสร็จแล้วเราได้มาชิม ว่าเขาหวาน คืออันนี้หวานน้ำผึ้งโดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำผึ้งที่นี่รับรองได้เป็นน้ำผึ้งแท้ค่ะ เพราะว่าทำจากฟาร์มที่เราเห็นเลย คือเป็น กองกองเลย บางทีไปเอาตัวมากินแต่ตัวใหญ่ ผึ้งที่นี่ตัวใหญ่มากค่ะ ตัวใหญ่มาก บางทีกินแล้วคิดว่ากินตัวหนอนอะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ นวดให้เขาเข้ากันนะคะ เดี๋ยวจะมาปั้นเป็นลูกกลอนนะคะ ได้แล้วค่ะ จะปิดก่อน เดี๋ยวเยอะ ใส่ผงโอวัลตินไปสักหน่อยนะคะ เพื่อการ อร่อยมากขึ้นนะคะ ผงโอวัลตินค่ะ ขอชิมหน่อย อือหือบอกว่าแล้วอร่อย มันอร่อยมาก เดี๋ยวยายจะเริ่มปั้นแล้วนะคะ ผสมเสร็จแล้วก็จะได้รูปร่างนี้ค่ะ ยายจะเซตทิ้งไว้ให้เขาเซตตัวสักหน่อยนะคะคำว่าเซตตัวก็คือให้เขาหมาดกว่านี้หน่อย แล้วยายจะมาจับปั้นเป็นก้อนแล้วก็เก็บไว้กินค่ะ งานี่นะคะ กินวันละช้อนชาหรือครึ่งช้อนชาก็ได้ประโยชน์แล้วค่ะ เขามีประโยชน์มากมายค่ะ คนแก่อย่างยายอ่ะ เออ ยายอยู่ที่นี่อายุยายใกล้หกสิบเข้ามาแล้ว ยายบอกยายอายุใกล้หกสิบแล้ว เออ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าละ ฮะ เออ ห้าสิบหก เออ ปีนี้ห้าสิบหกหรืออีกสี่ปี ห้าสิบห้า ห้าสิบหกละ เขาบอกไม่เชื่อกันหรอก คนที่นี่เขาบอก โอ้ย ไม่ฉันไม่เชื่อ เมื่อก่อนสี่สิบ เขาบอกสามสิบห้า สามสิบ ประมาณนั้นน่ะ คือจะจะอ่อนกว่า น่าจะอ่อนกว่า แต่จริงๆแล้วสุขภาพเราไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวรอเซตตัวแล้วมาปั้นกันค่ะ เดี๋ยวยายไปทำล้างจงล้างจานก่อนนะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ลูกกรเพื่อสุขภาพค่ะ ในนี้จะ เวลาจะกินก็หยิบมาเป็นลูกๆนะคะ มันจะเปียกหน่อย มันเป็นลูกกรนะคะ เหมือนเหมือนเราปั้นลูกกรนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้กินได้นานนะคะ กินแค่วันละลูกละลูก เพราะว่าลูกหนึ่งเนี่ยปั้นคล้ายๆกับช้อนชานะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้ได้ผลเกี่ยวกับเอ่อกระดูกนะคะ แล้วก็ชะลอความแก่ แล้วก็อีกหลายๆประโยชน์ของงานะคะ นี่นะคะ เป็นลูกๆ หยิบขึ้นมากินได้เลยค่ะ กินวันละลูกพอ เพราะว่าเราปั้นระดับครึ่งช้อนชาหรือหนึ่งช้อนชา เนี่ยค่ะ จะเป็นลูกๆก้อนๆอยู่ในนั้นนะคะ รับรองว่าอร่อย รสชาติอร่อยมากนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ